บุชิโนบุ ใช่ชื่อชิโนบุ อ๋อไอสัตว์ไอเหี้ยนั่นอีกคนนึงไอเหี้ยนั่นมันคนคนเด็กไอเหี้ยคนนั้น
คาราเอ
ที่นะบีมคาราเอะใช่ไหม
คาราเอะ อืม
มันมันไม่มันไม่ได้ใช้ปานผีเสื้อไม่ใช่เหรอวะไอ้นั่นอ่ะ ใช่ใช้ปานบุปผาราตรีไปเป็นแบบเป็นผีไล่ฆ่าคน ฆ่ามัน ฆ่ามัน สวัสดี กำลังเป็นปานบุปผาอยู่เลย แย่จัง
เยี่ยม นะครับ
สวยพี่สวย
นะครับ
คู่ดาว คู่ดาวเท่าไหร่วะนะสี่สิบเหรอ
สี่สิบ
กูข้ามกูข้ามหกห้องเลยอ่ะ
ไม่แล้วคือแบบ เมื่อเสร็จปุ๊บไปเจอคอมบัตข้างล่างอ่ะ
กูข้ามหกห้องเลยสองคนอ่ะ
จะเดินให้เขาเห็นก็ไม่ได้แต่ใจเดินกลับดีกว่า
เออ มันก็ยืนทำ quest ชิวไปมองไม่เห็นอะไรเลย
นี่ตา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 ท้ายตาท้าย
โอเคพี่
มันมันมันพรุ่งนี้พรุ่งนี้คือฝึกงานเนี่ย ฮะ อะไรเนี่ยเอ๋ โอ้ย อ๋อใช่ชื่อเอ๋แต่ชื่อเอ๋ใช่ไหม
โควิด โควิด
ก็เลย
เอากินไปแล้วเหรอเร็วจังเลย
ไม่ฟังไม่ว่าไม่พูดที่อะไรนั่นแหละ
เหลือแค่วิญญาณไว้
ครับผม เจอตรงไหนเอ่ย ฮัลโหล
พบเอพบเอพบเอ ไม่เคยเจอกันกูพบเลย
ฮะ อันนี้เจอตรงไหนเนี่ย
ใต้ใต้ห้องกล้องใต้ห้องกล้องเอบอกใต้ห้องกล้อง
ใต้ห้องกล้องห้องกล้องอยู่ตรงไหนวะ ทางขวาทางซ้ายปะวะ
อยู่ห้องขวาล่างเลยอะ
อ๋อ
ได้ยินนะเอพูดดิ
ซ้ายอยู่ซ้าย
จำไม่ได้ห้องกล้องแม่งอยู่ไหน
เอปิดปิดไมค์ไหมเปล่า เคสอ่ะ
แต่เมื่อกี้เนี่ยทางซ้ายเห็นคนมันเดินลงไปข้างล่างคนหนึ่ง เหมือนจะเป็นสีดำใช่ป่าวะที่มันเดินผ่านกูไปข้างล่าง
วันนี้เขากำลังใส่สีดำกันอยู่
ซ้ายกูอยู่ห้องล่างขวา
ใช่ป่ะมันได้เดินผ่านกูป่ะ
ไม่ได้ยินอ่ะเอเอเอเงียบมาก
ไม่กูอยู่ห้องใต้ดินนู่นเลยด้านขวานู่น
มันมีคนเดินผ่านกูไปอยู่อะ
กูไม่ได้อยู่ฝั่งกล้อง ฝั่งกล้องมันฝั่งซ้าย
ไม่รู้อะแต่มันสีมันออกค้ำๆอะ
ม่วงเปล่า
เขาบอกว่าสีค้ำๆอ่ะ
น้ำตาลเปล่า
มีโอกาสเอ๋
ไม่น่าจะใช่พี่เอวะ แต่ว่าไม่รู้นะตรงผมอะคือมันมีคนเดินผ่านอยู่
เอามือหัวสีอะไรพูดงี้ดีกว่า
ผมไม่รู้ผมไม่เห็น
เอ้า
ไม่รู้จริง
สงสัยอะไรแล้ว
มันสีค้ำๆคือไม่ดำ ก็ฟ้าที่มันเดินผ่านอะ
อ่ะเขาสงสัยสีดำกับสีฟ้าอ่ะสีฟ้ากูนี่หว่า เอ้า
คือไม่รู้ว่าคือไม่เห็นไงผมผมถึงอยากจะสคริปต์ก่อน
เอาสคริปต์ก่อน
มันไม่เห็นไง
พี่เอกโดนอีกสองชื่อนี่คือจบเลยนะ
อืม เอาไงอะ
หรือว่าไอ้เฮียคินมันเป็น impostor แล้วมันออกไปเลย
เฮ้ย
ไม่ไม่ไม่มันโดนฆ่ามันออก
ใครบอก
โอ้ย
กูไม่ได้บอกกูบอกไอ้คินให้คินอยู่ก่อน ไอเด็กเหี้ย ไอเอ๋ไอเด็กเหี้ย
กูว่าแล้ว กูว่าแล้วไอ้เชี่ยแบงค์แม่งแบบใส่ลงใส่ร้ายคนนู้นไปทั่วเลยไอ้เฮีย
เอาก็ไม่ได้มีคนเดินผ่านกูจริงๆกูก็โบยให้คนเดินผ่านนั่นแหละ
ไอเอ๋เด็กเหี้ย พูดคำนี้เลย
<laughs>
ได้ยินไหมอ่ะ
ได้ยินได้ยินแล้วได้ยินแล้ว
เพิ่งได้ยินตอนเนี้ย
อ้าวอ๋อเพราะว่าเพราะว่าเมื่อกี้เปิดใน Discord ไว้ก็เลยไม่ได้ยินนะ
โอ้พี่เอ๋
อ่ะแล้วกูเข้า Discord ทำไมนี่
อ๋อ
โอเคมาแล้ว
เปล่าก็พอแล้วอะ
ต่อเลยไป มาเอาอีกสักตาไป
งั้นต้องต้องเปลี่ยน importer เดี๋ยวมันก็เปลี่ยนให้เนาะ importer คนเดียว
เออ เฮ้ยไม่ได้มันไม่เปลี่ยนดิ
ผมต้อง
ไม่เปลี่ยนเหรอ
ผมไม่เปลี่ยนเนาะไม่เป็นไรไม่เปลี่ยนก็ไม่เป็นไรเท่ดิ
มันไม่เปลี่ยนนะ
เหี้ยสองจึกจบเลยนะเกมอ่ะ
<laughs>
สองจึกจบเลยนะ
รอเลยเดินเมื่อกี้เดินกับพี่เอ๋
เห็นไหม there is one imposter น่ะ you know
ไม่มีคนดีคนเดียวยังมีเรียกอยู่นะ
เมื่อกี้เดินรอกับพี่เอ๋เลยเมื่อกี้นะ
เราคูเดาอยู่ไง
เดี๋ยวดีกว่า
ฉันต้องโต้รุ่งอีกหนึ่งชั่วโมงแล้วเนี่ยงั้นก็ไม่เรียกโต้รุ่ง ฉันต้องนั่งโง่ๆอีกหนึ่งชั่วโมงแล้วเนี่ย หวังว่าฉันจะได้รางวัลนะ อือ
หืม ว่าไงครับคุณพี่
อยู่
อยู่ผมอยู่กับสีม่วง
อยู่ อยู่ข้างๆงั้นก็ต้องเป็นสีขาวแหละ
ผมเดินมาเปิดไฟแล้วก็ทำ quest
งั้นก็แปลว่าในในในสองคนนี้ก็ต้องมีคนเป็น ไม่รู้อ่ะ เรามาจากห้องทางขวาห้องใต้ดิน
อ่ะ โอม โอมอยู่กับพี่เอใช่ไหม
ซึ่งเราจะ
เออกูอยู่กูอยู่กับเพชร
ไม่ได้อยู่กับมัน
มึงอยู่กับไอเพชร
เออ
มึงอยู่กับไอเพชร
พี่อยู่คนเดียว
ผม
พี่เดินมาเจอ
ผมเปิดไฟ
อยู่กับเพชรตรงไหน
กูเห็นไอ้เพชรเดินเดินเดินอยู่ตรงห้องซ้ายห้องซ้ายซ้ายสุดเลย
อยู่กับเพชรตรงไหน
ตรงห้องทดลองต้นไม้อะ
ใช่ ก็พี่เจอศพข้างๆห้องทดลองต้นไม้แหละ
แล้วพี่
แต่ผมเห็นไอ้เพชรเดินมา
พี่รู้ป่ะว่าผมอะ เดินลงมา ห้องทดลองต้นไม้หลังจากที่เปิดไฟไม่เห็นใครเลย
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่คืออันนั้นมันเป็นคือเป็นตัวอาคารใช่ไหมข้างๆตัวอาคารนี่ข้างๆบ้านอะเจอตรงนั้นอะเออ
อ๋อข้างบ้านใช่ไหม
เออ
ใช่เปล่าพี่
ใช่ก็พี่มาจากห้องทางขวาอยู่คนเดียวพี่เดินมาถึงพี่ก็ออกไปขวาเลย
สรุปพี่เจอศพจากซ้ายทางขวาเนี่ย
เจอทางซ้ายอยู่ข้างๆอาคารที่เป็นอาคารของต้นไม้แต่พี่มาจากทางขวาแล้วพี่ไม่เจอใครเดินออกมาเลย
อ๋อ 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 อ้าวแล้วที่เหลือสองคนไม่พูดเหรอ
ถ้า ถ้าเกิดว่าบอกว่าอยู่ด้วยกันคนเดียวที่น่าสงสัยก็คือสีขาวนะ
ผมอะ
แต่ถ้าบอกว่าเพชรเดินมาก็เพช่รก็น่าสงสัยนะแต่โอมก็ไม่พูดก็โอมก็น่าสงสัยเหมือนกันนะ
เดินอยู
เอ้า
ผมอะมาเปิดไฟ
คือผมคือคือเจออยู่นอกห้องใช่ไหม คือผมไม่ได้เดินออกไปข้างนอกเลย
คือพี่อ่ะพี่แวะดู e-map อ่ะก่อนที่จะมาตรงนี้เว้ยแล้วพี่อะเห็นว่ามันมีสองคนอยู่ด้วยกันแล้วก็มีคนหนึ่งอยู่ตรงไฟจริงๆ
ฆ่าแล้ว report เองเปล่า
ซึ่งสองคนที่อยู่ด้วยกันอ่ะ ก็จะต้องเป็นสองคนนั้นแต่ impostor มีคนเดียวไง
อี impostor มีสองคน
ผมว่าไอ้เพชร
คนเดียวมันเขียนว่า there is one imposter น่ะ
ไอ้เพชรมันเดินมา
มันก็ต้องเป็นไอเพชร
ไอ้เพชรมันเดินมา
ถ้าไอเพชรไม่ใช่ก็ไอโอมละกัน
อ่ะ
ผมว่าไม่น่าใช่โอมว่ะ
งั้นก็มึงอ่ะ
เหี้ยเป็นความมั่วซั่วที่เสียกูมาก
ผู้นำระดับตำนานนะ
เอ้า
อ่ะไอเพชรเหรอ
เอ้า เอ้า ไอ้เหี้ยเพชรมึงจะมาฆ่ากู
มั่วซั่วได้แน่นมากเอ๋พูดจริง
อะไรวะ
บอกแล้วบอกแล้วนักฆ่าระดับตำนานกูอะวัยรุ่นสเปน
ถ้าสีดำออกความเห็นสักนิดนะจะรู้เลยว่าใครเป็น แค่พูดออกว่า ผมผมเจอโอมอยู่ห้องเจอออกซิเจนมาจากข้างล่างแล้วเนี่ยรู้แล้วใครเป็น
ผมอยากเป็นวัน report ผมอยากเป็น
ไม่พูดเลยอะ
impostor มั่งอ่ะไม่ได้เป็นเลย
คือ หลักการทำให้คนอื่นเขาแบบว่าเชื่อเราเราต้องแบบ
ควายเข
บูบูบูอย่างนี้เว้ยเออไข้เขทำให้คนอื่นเขาไข้เขอะ
เอาเอาจริงๆเมื่อเมื่อกี้นี้ผมจะ report พี่แล้ว
อ้าว <laughs> กูบอกอยู่ว่ากูอยู่คนเดียว
ตอนแรกกูจะกด report มึง
ก็ใช่ไงอยู่คนเดียวแต่น่าน่าสงสัยมากๆเลย
report
ผมก็ชอบเดินฉีกอยู่คนเดียวอยู่ละ
ไอ้เพชรมันเดิน มันเดินมาจากข้างนอกไอ้เพชรอะ
import อุ้ยเชี่ย อืม
โอ้
อืม
ไม่เห็นคนเดิน
อะไรกันนะ
เห็นศพเห็นศพว่างเปล่าเลย
ไม่ไม่คือจะบอกแค่ว่า
ทำ quest เสร็จแล้วเดินมา
กูแก้ไฟกูออกมาถึงเจอออมัส
พี่อยู่
ไอเอกไม่เห็น
ห้องใต้ดิน
ผมทำ quest เสร็จแล้วผมจะเดินเข้ามาทำ
กูเห็นกูเห็นแค่
quest ต่อแล้วมันเจอหน้าประตู
เริ่มเกมปุ๊บพี่ก็เดินไปห้องใต้ดินเลย
โอมอยู่โอมมัดอยู่กลาง map กูแก้ไฟเสร็จเดินออกมาเจอโอมมัด สีดำพอ report แค่นั้นแหละ สถานะโล่งโจ้
ก็หนูอยู่ห้องใต้ดิน
ขาว ไอ้ขาว
ขาว
เอ้ยไอ้ไม่ใช่ขาวขาวอยู่กะขาวอยู่กลาง
ปากธง
map เขาทำ quest อยู่ เชื่อกูดิ
อาสีส้ม
เอ้า
เออ
ก็บอกอยู่ว่าอยู่ห้องใต้ดิน
สีขาวก็ยืนทำ quest อยู่แต่ไฟไม่ดับยันไฟติดอะ
เฮ้ยไอไอไอห้องใต้ดินที่ว่านี่ไม่ใช่ใต้ท่อใช่ป่ะ
ไม่ได้ใต้ท่อแค่เดินย้อนกลับมาฆ่าเอง
ไอ้ไงกูว่าแล้ว
วิ่ง
ไม่นึกว่าจะ
เหี้ยจังหวะโป๊ะแตกกูถึงอยู่กับสีขาวพอดี
แม่งเอ้ยไอ้เหี้ยมาอยู่ด้วยกันทำควยอะไรเนี่ย
พอแล้วพอแล้วพี่
ก็คือกูว่ากูมั่นใจในความสามารถของช่างไฟเลย
ผมผมไปแล้วผมไปแล้ว
โอเคครับผม
เจอกัน
มีแต่คนทิ้ง
เอาไปแล้วเหรอ
เราไปนั่งเล่นตกแปลกกันดีไหมพี่บิ๊ม